สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ครับเราอยู่ที่บ้านหนองบัวทองตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขา ให้ความสำคัญกับการทำทุเรียนที่เรียกกันว่า มีความยั่งยืนสูงเขารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลานะครับปีกว่าๆและครั้งแรกนะครับตอนที่เขาใช้กับทุเรียนนั้นก็คือว่า ใช้ตอนที่ทุเรียนกำลังทำลูกนะครับทำให้ลูกนั้นมีผลที่อ้วนขึ้นอวบขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็มาใช้ในช่วงที่หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตใช้ในการทำใบสะสมใบแล้วเกิดความอัศจรรย์มาโดยตลอดครับจนวันนี้ครับ ถึงเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิต ยิ่งมีความภาคภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเจ้าของสวนซึ่งอยู่ข้างผมนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มีชื่อมีเสียงอยู่แล้วว่าครับ
นายเรืองศิลป์นากาครับชื่อเล่นชื่อโอเลี้ยงครับ
ครับนะผมขออนุญาตเรียกว่าพี่โอเลี้ยง
ครับผม
พี่โอเลี้ยงครับที่ที่แห่งนี้เราปลูกทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนครับหมอนทอง
หมอนทองนะครับ
ครับหมอน
จำนวนสักกี่ต้นกันครับ
เฉพาะป่านี้มันอยู่ประมาณร้อยสามสิบต้นถึงร้อยสี่สิบต้นครับเฉพาะโซนเนี้ย
ส่วนนี้นะครับ
โซนโซนที่แปดปีอายุแปดปี
อันนี้แปดปีนะครับที่เรายืนอยู่นี่
ครับแปดปี
แปดปีมันมี อื่นอีกไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
นี่แปดปี
ครับแปด
แล้วก็มีอายุอื่นอีกไหมครับ
อ่ามีมีแต่เป็นสวนถัดไป
ส่วนถัดไปอายุเท่าไหร่ครับบ้าง
ห้าปีแล้วก็สิบปี
รวมทั้งหมดกี่ต้นกันครับ
รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่าต้นครับ
สามร้อยกว่าต้น
ครับ
เรียกว่าเป็นทุเรียนพันหมอนทองล้วน ดังนั้นตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยเห็นลูกดกสะพรั่งเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนที่พี่รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นั้นนะครับ เรามาใช้กับคู่หูมหัศจรรย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ
ปลายปีที่แล้วนะครับ
ปลายปีที่แล้ว
ตอนนั้นมาทำอะไรครับ
ก็ตอนนั้นคือคือ ข้าวเจี๊ยบก็เขาเข้ามาหาสารวัตรสมชาย
ครับ
เขาแนะนำ
ครับ
แต่ผมก็รู้มานานแล้วแหละไอไอไอคู่หูมหัศจรรย์นะผมรู้มานานแล้วนะแต่ผมก็ไม่กล้า
ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นก็มันเป็นชีวภาพเป็นอินทรีย์อะไรมันไม่มีสารเคมีมีอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นชีวภาพผมก็กลัวว่ามันจะไม่เก่งจริงไม่ดีจริงผมใช้มาหลายตัว
ครับ
ทีนี้ก็ลองเปิดใจลองใช้ดู พอใช้ได้ประมาณสักสองสามชุดนั่นแหละใบมันออกอาการมันมันมันขึ้นเงาขึ้นใบใหญ่ทีนี้ก็เลยสั่งใช้ตลอดครับ
อืมครับ อ๋อ ตอนที่เราเจอครั้งแรกนั่นคือเราใช้กับการที่ดูแลลูกก่อนใช่ไหมครับ
ครับตอนแรกใช้แต่
ช่วงสุดท้ายของขอบที่แล้ว
ครับครับช่วงท้ายของเราแต่แต่ไม่ได้ใช้จริงจัง
ครับ ไม่ได้จริงจัง
ไม่ได้จริงจังไม่ได้
อันนั้นก็ยังไม่เห็นผลอะไร
ยังยังยังไม่เห็นผลเพราะผมผมพ่นพ่นที่ลูกลูกมันโตแล้วอะไรแล้วยังไม่เห็นผลเท่าที่ควร
อ๋อ ก็คือยังไม่ได้
ครับ
มองเห็นว่าประสิทธิภาพของมันเป็นอย่างไร
ครับ คือยังไม่เปิดใจเต็มร้อย
อ๋อ
ยังไม่ได้เปิดใจเต็มร้อยคือเราเอาใช้งั้นแหละว่าแนะนำก็ลองใช้ไป
ครับแล้วมาเปิดใจเต็มร้อยในเรื่องอะไรครับถึงเปิดใจใช้คู่หูครับ
ก็พวกที่อยู่ระยองเขาบอกว่า เขาใช้คู่หูแล้วของเขาอ่ะมันต้นมันป่วยๆมันโทรมมันดีขึ้น
ครับ
ผมเอาก็เลยบอกงั้นลองสั่งดูลองลองให้ผมใช้ดูสักสองชุด
อืม ครับ
กับกับทุเรียนเล็กก่อนนะทุเรียนทุเรียนห้าปี
ไอ้ทุเรียนห้าปี ครับ
พ่นใบสักประมาณสักเดือนหนึ่งสักเดือนหนึ่งสองชุด พอใบมันเริ่มเปลี่ยนแปลง ใบเริ่มมันขึ้น
เราพ่นไปกี่ครั้งครับ
พ่นประมาณสองครั้งครับประมาณสองครั้ง
สองครั้ง เราใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับตอนนั้น
อัตราส่วนก็ประมาณนะตามที่อัตราที่แนะนำใช้แหละคือพันลิตรต่อต่อซองหนึ่งกับขวดหนึ่ง
อ๋อก็หมายความว่าน้ำหนึ่งพันลิตร
ครับ
ใช้หนึ่งชุด
ครับ
นะครับหนึ่งซองเวิลด์แพลนท์กับหนึ่งขวดไคโตซาน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับ
แล้วเราพ่นเมื่อกี้กี่วันครั้งนะครับ
ก็ผม อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็มีหลุดมั่งไปสิบวันมั่งแต่ผมจะไม่ให้ต่ำกว่าสิบวัน
อาทิตย์หนึ่ง ครับ ไม่ให้ต่ำกว่าสิบวัน
ครับไม่ให้ต่ำกว่าสิบวัน
พ่นไปกี่กี่ยาวมาโดยตลอดเป็นอย่างนี้
ครับยาพ่นตลอด
และเห็นการเปลี่ยนแปลงคือที่ว่าเมื่อกี้คือ
เรื่อยๆใบดี
ใบดี
ใบดี
ครับ
ต้นที่ว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยกรณีต้นเหลืองๆต้นใหญ่ๆเนี่ยต้นเนี้ย
ครับ
ปกติมันไปแล้วผมพ่นทั้งดินทั้งอะไรช่วยเพราะผมเอาลูกไว้ปกติมันไปแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
ครับปกติมันไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว
คำว่าไปก็คือตาย
ตายครับ
ดังนั้นนี่ก็หมายความว่าตัวนี้ชุบชีวิตขึ้นมา
ใช่ใช่
ฟื้นตื่นขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ตรงนี้ได้
และยังให้ผลอีกนะ
ได้ได้ได้ผล
เอาล่ะครับเราพูดถึงว่าพอใบดีแล้ว
อืม ครับ
ทุเรียนเนี่ย ขนาดนี้ ทุกต้นก็ให้ให้
ให้
ให้ผลผลิตหมด
ให้ผลผลิตหมด
ไอ้ต้นห้าปีนั้นเพิ่งให้ครั้งแรก
ปีปีแรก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 ครับปีแรก
ปีแรก โอ้โหนั้นเราพูดโดยภาพรวมกันแล้วกันครับว่าตอนที่เราเริ่มมาทำทั้งหมดเนี่ยถือว่าเราใบดีแล้วทั้งต้นห้าปีแปดปีสิบปีถูกไหมครับ
ครับ
ใบดีแล้วตอนนี้จะถึงตอนทำดอกเนี่ยมันมีกระบวนการยังไงครับ
ผมก็ทำตามที่เขาเจี๊ยบที่ไอเขาแนะนำมานะครับปกติ
ครับ
คือว่า ผมจะทำสารไปหน่อยนึง
ครับ
ผมทำสารไปแล้วผมก็เอาพวกนี้มาสะสมอาหารช่วย
ครับ
พ่นไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เพิ่มอัตรามาครึ่งซองไอ้เพิ่มมาอีกครึ่งซองเนาะต่อน้ำน้ำน้ำผลิตต่อต่อซองครึ่งกับน้ำลิตรนึง
ครับ เอาก็กลายเป็นซองครึ่ง
ครับซองครึ่ง
กับน้ำพันลิตร
พันลิตร
แล้วก็ไคโตซานหนึ่งขวด
นะ ขวดนึง
ครับ
แล้วยาจับใบไม่ต้องมาใช้ไม่ปกติผมต้องซื้อยาจับใบตลอด
ครับ แล้วเป็นยังไงครับเราพ่น
ก็
วิธีการพ่นคือ
ก็เจ็ดวันเหมือนกัน
เจ็ดวันเหมือนกัน
ครับครับแต่จะเน้นที่ท้องกิ่งช่วยด้วยอะไรด้วยช่วงช่วงสะสมอาหารช่วงอะไรเงี้ย
แล้วเรา อ๋อ ครับท้องกิ่งเนี่ยพอเราพ่นไปแล้วเนี่ยดอกที่ออกมาลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
ดอกมันจะมันจะสดใส ดอกดอกมันจะออกขาวๆสดใส
อ่า อ่า
ครับ ดอกมันจะสดใส
ครับ
ดอกเยอะเราก็สามารถแต่งดอกได้ทันแต่งระบบดอกแล้ว
อ๋อ
control ดอกว่าเราจะไว้ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนได้
อ๋อ
ดอกเราเยอะ
เราก็มีการเขี่ยออกตามตำแหน่งที่เราตั้งไว้ในใจว่า
ครับใช่ใช่ครับนะ ใช่ใช่
ทรงตรงนี้มันจะควรจะไว้กี่ลูกกี่ผลกันถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
พอเขี่ยดอกแล้วเนี่ยออกเป็นผลที่มันติดเป็นผลตามใจเราปรารถนาเนี่ยมันติดดีไหมครับ
ดีดีครับดีดีร่วงน้อย ขนาดดอกน้องดอกอะไรในส่วนอื่นเขาว่าดอกน้องดอกพี่ขึ้นดอกไอ้ดอกลูกโตมีดอกน้องขึ้นมันสลัดของผมไม่สลัดครับสลัดก็สลัดน้อยสลัดน้อยมาก
อ๋อโอ้นี่ก็ถือว่าในถ้าวงการทุเรียนก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาทีเดียว
ไม่มันมันก็ถือว่ามันเก่งอะนะในในในที่ผมใช้ปุ๋ยใช้ยามานะเพราะว่าผมก็
ครับ
ผมทำทุเรียนมาห้าหกปีเนี่ยก็มีปีนี้แหละ
อืม
ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด
อ๋อเหรอครับ
ครับครับใช่ปีนี้
อ๋ออันนี้กำลังจะพูดถึงเรื่องผลผลิตถูกไหมครับ
ครับผลผลิต
ดังนั้นผมขออนุญาตว่าขนาดเนี้ยที่ผมเห็นผลผลิตเนี่ยนะครับเราไปดูว่า พอติดเป็นผลแล้วเนี่ย เราใช้วิธีการบำรุงผลยังไงครับ
ก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้อีกเหมือนกัน
ครับผมจะเน้นตัวนี้เป็นหลักเลยเน้นเข้าลูกครับเน้นคู่หูเป็นหลัก
คู่หูนี่นะ มีการเพิ่มเติมอะไรไหมฮะอัตราส่วนของการผสม
ก็เพิ่มมาช่วงลูกเท่าไข่ไก่เท่าอะไรนะครับโตเร็ว
ช่วงไข่ไก่
ครับ โตเร็วโตเร็ว
หมายว่าลูกขยายขึ้น
อัตราเพิ่ม ครับลูกขยายโตเร็ว
เขาเรียกว่าลูกเบ่งเนาะ
ครับลูกเบ่ง ส่วนมากทุเรียนน่ะสังเกตปีนี้เขาจะบิดกันเยอะนะลูก
บิดก็คือทรงไม่สวย
ทรงไม่สวยบิดกันเยอะอากาศมันบีบปีนี้ถือว่าอากาศมันบีบลูกไม่สวย
ครับ ปีนี้มีความผันแปรของอากาศเยอะ
ครับผลแปลงเยอะ
คำว่าอากาศบีบนี่คืออากาศมันร้อนหรือเย็นหรือหนาวครับ
ร้อนนะครับมันร้อนบางทีมันเย็นก็เย็นก็มีนะ
ร้อนจัด เย็นก็มีมาสลับกันทำให้เกิดการบิด
ครับเย็นก็เย็นสลับ ครับ
ถูกไหมครับ
มันเพื่อมันเครียดอ่ะมันมันเครียด
โอเค มันก็แสดงออก
มันเป็นครับมันเครียด
อืมครับพอลูกมันเครียดอย่างนี้นะครับเราก็หมายความว่า ผลผลิตของเราเนี่ยยังอยู่ในรูปทรงที่พองาม
ครับครับพอ
โดยในสายตาเนี่ยมันลูกหนึ่งกี่กิโลกันครับเนี่ย
ผมมาคำนวณเลยเฉลี่ยลูกละอยู่ประมาณสามกิโลครึ่ง
สามโลครึ่ง
ครับ
นี่ถือว่า
ได้แน่
กำลังดี
กำลังดีกำลังดีครับ
ครับแล้วเปลือกหนามอะไรรูปทรงสวยละแล้วเปลือกหนามอะไรสี
สีเปลือกสวยหนามสวยหนามสวยใครลงมาหานี่ก็คือผมพอโพสต์ปุ๊บนี่โอ้ยแย่งกันเลยแหละครับเพราะว่าเขามาดูพื้นน่ะหนามมันสวย
เลยครับ
ทีนี้เดี๋ยวเขาก็มากันเอง
อ๋อ ก็วิ่งกันมาหาเราเลย
วิ่งกันมาเลยเราพอใจใครลงไหนเราก็ทำสัญญากับลงนั้น
อืมเอาละครับตอนนี้พอเขามาตัดเนี่ยส่วนใหญ่การตัดทุเรียนนี่เขาดูจากอะไรครับถึงว่าตัดได้ไม่ได้
เขาก็ดูจากนี่แหละครับไอ้หนามดูจากหนามแล้วก็ ดูจากเนื้อครับยังไงเขาดูเนื้อเป็นหลัก
เนื้อของเรานี่เป็นยังไงครับ
เพราะหนามมันหลอกกว่า เนื้อมันเท่าที่ตอนเนี้ยมันก็สีมันยังไม่เข้าเท่าไหร่
สียังไม่เข้า
ครับสียังไม่เก่งหน้าวันวันที่สิบครับวันที่สิบเมษายน
สิบเมษา
ครับวันที่สิบเมษาตัด
วันนี้เราวันที่หกเนาะ
ได้เยอะวันที่หกครับ
แป้งเป็นไงบ้างครับแป้ง
แป้งก็ถือว่าโอเคแป้งแป้งโอเคแต่สีไม่ได้
แป้งโอเค โอ้แป้งนี่ถือว่าเป็นที่ต้อง ต้องใจเขาละ
แป้งอะแป้งพอแต่สีไม่เข้าสีสียังไม่ผ่านเพราะปีนี้เห็นบ่นกันเยอะ
สีไม่เข้า ครับ
หลายหลายสวน
แต่ขณะนี้เราตัดที่เห็นว่าตัดซอยๆลงมานี่มันเป็นยังไงครับ
ก็คือตัดเอาลูกที่เป็นเป็นหัวดอกที่มันเข้าก่อนเลือกเอาที่มันได้
คือหัวดอกนี่มันเป็นลูกแรกๆใช่ไหมครับรุ่นแรกๆเขา
ใช่ลูกแรกใช่ใช่ลูกแรกครับ
ตอนนี้คาดการณ์ยังไงครับกับเอาเฉพาะตรงช่วงที่ แปดปีนี้ก่อนว่าปีนี้เราคาดหวังว่าเราเห็นอย่างเนี้ยดกเต็มต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างเนี้ยสักกี่ตันกันครับ
เฉพาะโซนเนี้ยมันก็น่าจะเกือบเกือบสามสิบตันในความคิดผมมันนะ
สามสิบตันนี่มันกี่ต้นกันครับเนี่ย
สามสิบตัน มันก็อยู่ร้อยสามสิบกว่าต้นครับ
แปดปี ร้อยสามสิบกว่าต้นนี่
ครับ
สามสิบตันนี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติการของ พี่โอเลี้ยงหรือเปล่า
ของผมปีที่แล้วผมได้ทั้งหมดทั้งป่าโน้นผมได้ยี่สิบเอ็ดตันนึงนะ แต่
ทั้งหมดนี่นะ
ครับแต่ว่าปีปี
รวมสิบปีกับแปดปีนี่นะ
ครับสองสองป่า
สองป่านี่นะ
เพราะผมพลาดเยอะปีผมพลาดมาทุกปีผมพลาดใบอ่อนมาลูกออกมาใบอ่อนกดใบไอ้นู่นไอ้นี่มันเยอะไงผมมันมาเจอไอ้นี่ช้าไปหน่อย เจอคู่หูช้าไปหน่อยแต่ว่ารู้มานานแล้วแหละก็ได้ยินข่าวเพื่อมา
พอผมพูดถึงตรงนี้ก็อดไม่ได้ที่จะไปคุยกันว่าผลผลิตเรารู้อยู่แล้วปีนี้ต้องสามสิบตันขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
สองแปลงอายุสิบ
ใช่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 
ถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อก่อนก็คิดว่า ขนาดไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ใช้แบบเดิม
ครับ
ก็พลาดโอกาสไปเยอะ
พลาดพลาดเยอะพลาดเยอะ
ถูกไหมครับพลาดโอกาสไปเยอะได้ตอนนั้นยี่สิบเอ็ดตัน
ยี่สิบเอ็ดตันปีที่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดตันนี่ขึ้นมากะด้วยสายตาจากลงเขาดูกันแล้วว่าสามสิบตันเห็นเห็นนะครับโดยเฉพาะแปลงนี้ด้วยนะ
ครับครับ ได้ครับครับแต่พอ
ยังไม่รวมนู่นนะ
ครับ
เอาละครับผมก็อยากจะรู้ว่าต้นทุนเมื่อก่อนนะ ของพี่โอเลี้ยงอะตอนที่ว่าได้ยี่สิบเอ็ดตันนะ
อืม
เราใช้ต้นทุนไปขนาดไหนครับ
ผมก็ไม่ได้เคยจดเคยนี่นะแต่ว่ามันมากกว่าอยู่แล้วมันมากกว่าอยู่แล้ว
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะนะ
เมื่อก่อนเราสวน
จากถ้าถ้าถ้าสมมติเอา
ตอนยี่สิบเอ็ด
เอาเอาเปอร์เซ็นต์หลักเอาเอาร้อยหนึ่งเนาะ
ตันนะ ครับ
สักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นได้
ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับประมาณนี้
ก็เท่ากับก็ไม่น้อยถูกไหมครับ
ก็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 ไม่น้อยแต่ว่า
ถ้าล้านลงมาก็เหลือประมาณสักหกแสนเจ็ดแสนเองถูกไหมครับ
เพราะว่าเพราะว่าผมจะขยันพ่นตัวนี้ แล้วอย่างหนึ่งผมจะไม่ค่อยพ่นแบบแบบ
อ๋อ
แบบพร้อมกับยายาฆ่าแมลงส่วนมากผมจะแยก
อ๋อนี่ก็อีกเทคนิคหนึ่งถูกไหมครับ
คือคือบางคนเขาไม่มีเวลานะเขาก็พ่นรวมอะไรรวมแต่ผมเออ
ครับ
ของเรามันไม่ได้มากมายก็แยกพ่นเอาขยันเอาหน่อย
อ๋อ
ครับมันจะได้ผลดีกว่า
ครับ
ได้ผลดีกว่า
โอ้โห นี่ก็หมายความว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าพ่นแล้วขยันนะครับเพิ่มเติมระยะเวลาถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่
ความถี่แล้วก็เข้าไปดูแลทุกรายละเอียดเพราะเราถี่เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงง่าย
ความถี่ ใช่ใช่
ถูกไหมครับว่าจะเพิ่มผลผลิตของเราได้อย่างไรอันนี้ก็ถือว่าพี่น้องนักการเกษตรครับวันนี้ได้เทคนิคดีมากนี่เฉพาะแปลงนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบกว่าต้นนี่นะ
ครับครับ
บอกแล้วว่าสามสิบตันนะครับแล้วเหลืออีกแปลงหนึ่งยังไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับแต่เมื่อก่อนนะสิบปีด้วยแปดปีด้วยเนี่ยนะครับรวมกันแล้วได้แค่ยี่สิบเอ็ดตันนี่ไม่ธรรมดาพี่โอเลี้ยงครับจริงๆเราอยากจะคุยกันยาวๆให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับทราบในรายละเอียดนะครับแต่แค่นี้ก็ถือว่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ที่พี่โอเลี้ยงได้ให้ความสำคัญกับเทคนิคพิเศษต่างๆตลอดจนมีความ อัศจรรย์ใจในการที่จะใช้คู่หูและท่านก็พลั่งพลูด้วยความรู้สึกว่าใช้จริงนะครับแล้วก็ลดต้นทุนจริงที่สำคัญครับมีเทคนิคอีกมากมายหลายอย่างท่านมาสอบถามจากพี่โอเลี้ยงได้พี่โอเลี้ยงครับอยากจะบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาบางทีบอกที่พี่โอเลี้ยงว่าอย่างเงี้ยคำว่าเสียโอกาสพลาดโอกาสที่พี่โอเลี้ยง พูดกับผมเมื่อตอนต้น
ครับครับ
ช่วยบอกเรื่องการพลาดโอกาสการเสียโอกาสที่ว่าเรามัวไปยุ่งกับอย่างอื่นซะนานไม่ได้ค้นพบเจอมาในวันนี้ให้กับพี่น้องท่านอื่นๆได้รับทราบด้วยครับ
เออมันมันต้องลองดูนะครับเพื่อนๆทุกคนนะมันต้องลองดูครับว่ามันต้องศรัทธาศรัทธาแล้วเราก็ใช้จริงๆจังได้ได้ผลครับเราต้องใช้จริงจังถ้าเราใช้มั่งไม่ใช้มั่งไม่ได้มันไม่ค่อยได้ผลครับลองเราตั้งใจใช้ศรัทธาจริงๆใช้จริงๆจังได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหครับครับพูดคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้อย่างเต็มภาคภูมิอย่างเต็มปากเต็มคำเต็มใจแล้วก็ที่สำคัญครับคำว่าพลาดโอกาสเสียโอกาสนั่นเป็นเรื่องสำคัญของเกษตรกรนะครับหมายความว่าความสุขใจทั้งครอบครัวที่เราจะได้รับแล้วก็ความสุขใจที่เป็นเรื่องของการตอบแทนด้านตัวเงินความสุขใจครับในการลดต้นทุนเป็นเงินเป็นทองทั้งสิ้นและที่สำคัญครับเขากำลังบอกในใจว่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะใช้ต่อเนื่องก็คือปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรหลังจากนี้ต่อไปที่สำคัญครับนี่คือความมั่นใจเชื่อมั่นและศรัทธาในผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เมื่อศรัทธาอย่างนี้ครับก็หมายความว่าเขาไม่เสียโอกาสไม่พลาดโอกาสเมื่อไม่พลาดโอกาสไม่เสียโอกาสก็หมายความว่าทำกำไรให้กับชีวิตมีความสุขในการทำการเกษตรที่ยั่งยืนลูกเมียนะครับก็พร้อมหน้าพร้อมตามีความสุขกับการมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและลดต้นทุนอย่างเห็นเห็นโอกาสหน้าครับผมจะไปติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยเพื่อใช้ลดต้นทุนและสร้างความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับความสำเร็จแบบยั่งยืนต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้